Is your time.
โชคชะตาได้กำหนดให้พวกเขาทั้งห้าได้ต่อสู้ ได้เริ่มแปลงร่างสู้เพื่อเปลี่ยนโลก Power Rangers ฮีโร่ทีมมหากาฬ จากซีรีส์สุดคลาสสิกแห่งยุค เก้าสิบ Mighty Morphin Power Rangers สู่การ reboot อีกครั้งสุดยิ่งใหญ่จากทีมงาน Lionsgate เมื่อโชคชะตาได้กำหนดให้ ห้า วัยรุ่นแห่งเมือง Angel Grove ที่ใช้ชีวิตวัยรุ่นใน high school ได้ก้าวย่างสู่หน้าที่ที่เสี่ยงอันตราย เพื่อปกป้องความหวังของคนทั้งโลก เมื่อโลกจะตกอยู่ในการครอบครองของกองทัพอสูรที่นำทัพโดยราชินีริต้าเรพาซาและถึงคราวที่เหล่าฮีโร่ทั้งห้าจะต้องใช้พลังพิเศษที่พวกเขามี ร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งราชินีริต้าเรพาซาให้จงได้ โดยที่มาของพลังนี้ได้มาจากที่พวกเขาไปพัวพันกับวัตถุประหลาดจากนอกโลกในเขตหวงห้าม จนวัตถุประหลาดนั้นได้ส่งถ่ายพลังให้กับพวกเขาทั้งห้าคน และจุดเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
I've killed Rangers before.
เดเคอร์ มันโกเมรี รับบทเจสัน หรือ Red Ranger นักฟุตบอลมือเซียนดาวเด่นของโรงเรียน ผู้เป็นผู้นำประจำทีม Power Ranger อาร์ เจ ไซเลอร์ รับบทบิลลี่ หรือ Blue Ranger หนุ่มอ่อนไหวใจดี หัวไว มันสมองของทีม Power Rangers ลูดี้ลิน รับบทแซ็กซ์หรือ Black Ranger หนุ่มหล่อหน้าตี๋ประจำทีม Power Rangers ฝีมือศิลปะการต่อสู้ระดับเทพ นาโอมิ สกอต รับบทคิมเบอรี่ หรือ Pink Ranger เด็กสาวแสนสวยหัวโจก ตัวแสบ เสน่ห์แรง สายลุยประจำทีม เบกกี้ จี รับบททรีนี่ หรือ Yellow Ranger หญิงสาวผู้ปฏิเสธที่จะสนิทสนมกับใคร แต่สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดนั่นก็คือเพื่อน
Hologram, like a video game.
That's a strong ass hologram.
Not a video game.
เมื่อพวกเขาทั้งห้าได้มารวมตัวกัน ความมันสุดระห่ำก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ชุดฟอร์ม Power Suit สุดเท่ที่มาพร้อมกับพลังปาฏิหาริย์ และมาพร้อมกับซอสยานพาหนะคู่ใจดีไซน์สุดไฮเทคล้ำอนาคต
This is your time.
รวมพลังวัยรุ่นทั้งห้า It's Morphin Time แปลงร่างเพื่อต่อสู้ อภิมหาความยิ่งใหญ่โดยผู้อำนวยการสร้างจาก Maze Runner และมือ Visual Effects จาก Transformer มือเขียนบทยอดเยี่ยมจาก Thor และ X-Men First Class
Okay, now that's cool. Let's go.
ร่วมกับพวกเขาทั้งห้าช่วยกันกู้โลกได้ใน Power Rangers ฮีโร่ทีมมหากาฬ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์